สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐชยา ห้อยพรหมราช รหัสนักศึกษา 641121130 โปรแกรมวิชาภาษาไทย ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เรื่องการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัย เราไปฟังกันเลยค่ะว่าการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยนั้นเป็นเช่นไร สำหรับการจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยนั้นก็คือ กระบวนการที่ผู้สอนสอนจากรายละเอียดปลีกย่อย หรือจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ หรือกฎเกณฑ์ หลักการข้อเท็จจริง หรือข้อสรุป โดยการนำเอาตัวอย่างข้อมูล เหตุการณ์ สถานการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่มีหลักการแฝงอยู่ มาให้ผู้เรียนศึกษาสังเกตทดลอง เปรียบเทียบ หรือวิเคราะห์ จนสามารถสรุปหลักการหรือกฎเกณฑ์ได้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้แบบอุปนัยมีขั้นตอนสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ขั้นเตรียมการ เป็นการเตรียมตัวผู้เรียนทบทวนความรู้เดิม หรือปูพื้นฐานความรู้ 2. ขั้นเสนอตัวอย่าง เป็นขั้นที่ผู้สอนนำเสนอตัวอย่าง ข้อมูล สถานการณ์ เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ หรือแนวคิดให้ผู้เรียนได้สังเกตลักษณะคุณสมบัติของตัวอย่างเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบสรุปเป็นหลักการแนวคิดหรือกฎเกณฑ์ ซึ่งการนำเสนอตัวอย่างควรเสนอหลายๆตัวอย่างให้มากพอที่ผู้เรียนสามารถสรุปเป็นหลักการหรือหลักเกณฑ์ต่างๆได้ 3. ขั้นเปรียบเทียบเป็นขั้นที่ผู้เรียนทำการสังเกตค้นคว้าวิเคราะห์รวบรวมเปรียบเทียบความคล้ายคลึงกันขององค์ประกอบในตัวอย่างแยกแยะ ข้อต่างข้อเหมือนเห็นความสัมพันธ์ในรายละเอียดที่เหมือนกันต่างกัน ในขั้นนี้หากตัวอย่างที่ให้แก่ผู้เรียนเป็นตัวอย่างที่ดีครอบคลุมลักษณะหรือคุณสมบัติสำคัญของหลักการทฤษฎีก็ย่อมจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถศึกษาและวิเคราะห์ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ได้อย่างรวดเร็ว แต่หากผู้เรียนไม่ประสบความสำเร็จ ผู้สอนอาจให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือใช้วิธีกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิดค้นต่อไปโดยการตั้งคำถาม กระตุ้นแต่ไม่ควรให้ในลักษณะคำตอบนะคะ เพราะวิธีสอนนี้มุ่งให้ผู้เรียนได้คิดทำความเข้าใจด้วยตนเอง ควรให้ผู้เรียนได้ร่วมกันคิด วิเคราะห์เป็นกลุ่มย่อย เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน โดยเน้นให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการอภิปรายกลุ่มอย่างทั่วถึง และผู้สอนไม่ควรรีบร้อนหรือเร่งเร้าผู้เรียนจนเกินไป ต่อไปข้อ 4 นะคะ เป็นกฎเกณฑ์ เป็นการให้ผู้เรียนนำข้อสังเกตต่างๆจากตัวอย่างมาเป็นหลักการกฎเกณฑ์หรือนิยามด้วยวัยผู้เรียนเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ค่ะ เป็นข้อสุดท้าย เป็นขั้นนำไปใช้ ในข้อมูลนี้ผู้สอนจะเตรียมตัวอย่างข้อมูลสถานการณ์เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ หรือความคิดใหม่ๆที่หลากหลาย มาให้ผู้เรียนได้ใช้ในการฝึกความรู้ข้อสรุปไปใช้หรือผู้สอนอาจให้โอกาสผู้เรียนช่วยการยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของผู้เรียนเอง เปรียบเทียบก็ได้ค่ะ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นในด้านประโยชน์ค่ะ ประโยชน์นั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อค่ะ ไปฟังข้อแรกกันนะคะ 1. เป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนสามารถค้นพบความรู้ด้วยตนเอง ทำให้เกิดความเข้าใจและจดจำได้ นานนะคะ 2. เป็นวิธีการที่ฝึกให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการสังเกต คิดวิเคราะห์ เปรียบเทียบตามหลัก ตรรกศาสตร์ และหลักวิทยาศาสตร์ สรุปด้วยตนเองอย่างมีเหตุผลอันจะเป็นเครื่องมือสำคัญของการเรียนรู้ ซึ่งใช้ได้ดีกับหลักการวิชาวิทยาศาสตร์เลยค่ะ 3. นะคะ เป็นวิธีการที่ผู้เรียนได้ทั้งเนื้อหาและความรู้กระบวนการซึ่งผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้เรื่องอื่นๆได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ